ทาร์ทาร์ไดโนเสาร์จานละ ห้าสิบ ยูโร เชฟ เอ ไอ ดูไบใช้ DNA แมปปิ้ง สร้างรสชาติสัตว์สูญพันธุ์ คือที่ดูไบตอนนี้มีเรื่องฮือฮามากเลยครับ มีร้านอาหารชื่อ Woohoo เขาเพิ่งเปิดตัวเชฟไอมานซึ่งเป็น เอ ไอ ตัวแรกของโลกเลยครับ ที่มาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าเชฟ และเมนูเด็ดที่เชฟ เอ ไอ คนนี้คิดขึ้นมานะครับ ก็คือทาร์ทาร์ไดโนเสาร์นี่แหละครับ ทางร้านเขาบอกว่าใช้เทคนิคที่เรียกว่าการทำแผนที่ DNA เพื่อจำลองรสชาติของสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วขึ้นมาใหม่ ราคาจานหนึ่งก็เกือบเกือบสองพัน บาทเลยครับ แล้ววิธีการเสิร์ฟก็ไม่ธรรมดาด้วยนะ คือเสิร์ฟบนจานที่มันสั่นเป็นจังหวะ ให้ feel เหมือนเนื้อกำลังหายใจอยู่จริง ๆ เลยครับ แต่ที่น่าสนใจคือแม้ว่า เอ ไอ จะเป็นคนคิดสูตรใช่ไหมครับ แต่คนที่ลงมือทำอาหารจริงๆเนี่ยยังเป็นเชฟมนุษย์ชาวตุรกีที่ชื่อว่าเซอร์ฮัดคารันฟิลครับ ตัวเชฟเองก็ยอมรับว่าบางทีก็ไม่ได้เห็นด้วยกับเชฟ เอ ไอ ไปซะทุกอย่างนะ อย่างถ้าชิมแล้วมันเผ็ดไป เขาก็จะไปคุยกับเชฟ เอ ไอ เพื่อหาจุดที่มันพอดีพอดีด้วยกันครับ แน่นอนว่าเรื่องแบบนี้ก็ต้องมีคนไม่เห็นด้วยอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะเชฟระดับมิชลินสตาร์อย่างโมฮัมหมัดออฟาลี ที่ออกมาบอกเลยว่าเชฟ เอ ไอ ไม่มีอยู่จริง เขาอธิบายว่าการทำอาหารเนี่ยมันต้องมีสิ่งที่เรียกว่านาฟาสครับ เป็นภาษาอาหรับที่หมายถึงจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นสิ่งที่ เอ ไอ ไม่มีทางมีได้ เพราะมันไม่มีความรู้สึกไม่มีความทรงจำนะครับ